นะครับ ก็ผมรับก่อสร้างโกดังสำเร็จรูปนะครับ ก็หรือว่าจะซื้อโครงสร้างไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูหน้างานกันนะครับ ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับ มาที่ตัวโกดังนะครับ ก็ตัวนี้ ผมเรียกเป็นHWHC นะครับ ก็จะเป็นเสาไว้แฟงนะครับ แล้วก็เป็นโครงที่เป็นหลังคาลงโครงถักนะครับ ก็ตัวนี้ยอดฮิตนะครับ ก็หลังนี้ไม่ใหญ่มากนะครับหลักร้อยตารางเมตรนะครับก็ไม่ถึงพันนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับเขาจะมีเครนด้านในนะครับ ก็ต้องการความมีมาตรฐานสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลย จ้างเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่งานที่เราได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวก 1,000 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นงานที่ต้องการมาตรฐานนะครับ มี สถาปนิกวิศวกรนะครับ ช่วยดูงานนะครับ ช่วยเซ็นนะครับ ก็อย่างตอนนี้นะครับก็ตัวโครงสร้างนะครับ ก็ลูกค้าเขามีติด ด้านล่างนะครับ ขึ้นไป 2 เมตรนะครับ ก็เป็นงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ด้านบนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาติดตั้งเครนนะครับ ก็ติดรางเครนแล้วก็ติดตัวเครนนะครับ ก็ค่อยๆไปทีละงานนะครับ ก็ ตอนนี้ตัวหลังคาแปหลังคายังไม่ได้ยิงนะครับ อันนี้ถ้าเผื่อไปเสร็จเรียบร้อยนะครับแปหลังคาก็จะดูขนาดก็จะพอดีพอดีนะครับ ก็ใครสนใจจะซื้อแต่โครงก็ได้นะครับ ตัวโครงที่เป็นเสาแล้วก็ตัว โครงทัดนะครับ ก็มีงานแปหลังคาให้ด้วยนะครับ ก็จริงๆอยากได้ชิ้นงานที่เป็นเหล็กนะครับ ส่วนไหนนะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ก็ ไลฟ์ตอนนี้นะครับ ก็ไม่ไปรบกวนช่างด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยพามาดูนะครับ ก็จะเป็นงานรั้วนะครับ อันนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นออฟฟิศนะครับของลูกค้านะครับ หลังคาก็เอาเป็นหลังคายื่นออกมาคลุมด้านนอกเลยนะครับ ตัวนี้ยื่นออกมา 5 เมตรนะครับ กว้างมากครับ โครงสร้างเหล็กได้มาตรฐานนะครับ จะซื้อแต่โครงสร้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เป็นงานติดตั้งนะครับ ตั้งแต่งานพื้นนะครับ ก็คืองานพื้นนี้ผมรับหมดเลยนะครับ ทั้งโครงการเลยนะครับ ก็คือรับทั้งพื้นทั้งตัวโกดังสำเร็จรูปนะครับ เผื่อใครอยากติดตั้งนะครับ ที่เป็นงานเหล็กนะครับ จริงๆพวก ที่เป็นงานปูนนะครับ 2 ชั้นถึง 4 ชั้นนะครับ ที่เป็นอาคารอย่างทำทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆก็มีด้วยนะครับ จะมีกันอยู่หลายงานนะครับ ก็สนใจเรื่องงานก่อสร้างอะไรนะครับ ก็ส่งมาถามกันก่อนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นหล่อในที่นะครับ ก็ยังไม่ได้หล่อนะครับ เดี๋ยวทำงานจะมีงานก่ออิฐเยอะเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศด้านหน้าของทางลูกค้านะครับ จริงๆงานพื้นนะครับเราจะทำไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่พอดี น่าจะช่วงนี้ฝนตกนะครับงานพื้นก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็งานไหนมาก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็เอาเข้ามาก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานเครนนะครับ ติดตั้งนะครับยังไม่ได้ทดสอบนะครับ มีตัวกากบาทด้วยนะครับพอดีมีส่วนของงานเครนแล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละงานนะครับก็ โครงสร้างพวกนี้นะครับก็เป็น ตามที่วิศวกรนะครับ ได้วางแผนไว้นะครับ ครับกลับกล้องมานิดนึงนะครับจะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ วันนี้ก็จะเห็นหน้าใหญ่ๆนิดนึงนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มานะครับมันเลยไม่ระยะมันเลยไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัว นี่สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวรั้วนะครับ จริงๆเผื่อใครจะทำนะครับก็ดูไว้นะครับก็สามารถไปจ้างช่างนะครับก็ เอาไว้ดูเผื่อว่าจะให้ช่างเขาทำงานนะครับเราเวลาเรามาตรวจหน้างานนะครับเราก็จะได้รู้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ครับ พอดีฝั่งนี้เป็น พื้นที่ดินมันต่ำนะครับตอนนี้ก็ด้านล่างเป็นจะมีกำแพงกันดินนะครับ แล้วก็วางคานนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีกำแพงกันดินนะครับเพราะว่าเป็นส่วนของด้านหน้าตัวนี้ติดกับถนนแล้วนะครับก็ จะ ลงเข็มนะครับแล้วก็ หล่อคานไปเลยนะครับ หล่อคานแล้วก็ขึ้นเสา ครับก็ งานตัวนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นงานหล่อในที่นะครับอย่างจะเห็นว่าตรงเสาด้านหน้าของตัวอาคารนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวจะเป็นเสาปูนหล่อนะครับแต่นี้จะเป็นเสาเหล็กนะครับ ก็เอาไว้เป็นไอเดียนะครับเผื่อว่าจะไปทำโครงการของตัวเองนะครับ พวกงานตอนก่อสร้างโกดังนะครับก็ดู เป็นพวกระยะล่นเอานะ ปรึกษาวิศวกรนะครับก็จะสามารถตอบได้นะครับ ส่วนของงานโกดังนะครับตอนนี้ก็ ตัวโครงสร้างนี้ก็มาติดตั้งแล้วนะครับก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับก็มันไม่ได้สำเร็จรูปทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเผื่อไม่มีงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับเนี่ยนะครับที่เป็นพวกแผงพวกนี้นะครับถ้าไม่มีก่ออิฐฉาบปูนก็จะเร็วขึ้นมากนะครับก็ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับจริงๆตัว ที่เป็นก่ออิฐฉาบปูนนะครับสามารถทำเป็น ผนัง EPS foam ก็ได้นะครับ หรือบางที่นะครับก็ อย่าง ล่าสุดที่ไปทำมานะครับก็เป็นตัวผนัง EPS foam ทั้งหลังเลยนะครับตั้งแต่ตัวพื้นนะครับขึ้นไปถึงตัว หลังคาเลยนะครับ เอาพวกนั้นก็จะทำงานได้รวดเร็วก็แล้วแต่จุดประสงค์นะครับถ้าอยากจะเอาไว้พวกเก็บความเย็นนะครับหรือว่าด้านในจะต้องการควบคุมอุณหภูมินะครับติดแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้เป็นผนังพวกนั้นเป็นผนังพวก EPS foam แทนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น พวก ช่องเปิดด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องการความแข็งแรงนะครับเขาก็เลยมา จ้างที่บริษัทนะคือพื้นที่มันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีงานที่ต้องใช้งานเครนนะครับก็ต้องการโครงสร้างโกดังที่มันได้มาตรฐานหน่อยนะครับก็ ให้มีของส่วนของ วิศวกรคุมงานนะครับแล้วก็มีการเซ็นด้วยนะครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่จริงๆโกดังหลังที่ไม่ใหญ่นะครับบางคนนะครับก็อาจจะไปเลือกใช้ผู้รับเหมาที่ อาจจะไม่ได้ต้องมีมาตรฐานมากนะครับตัวโครงสร้างนะครับสร้างขึ้นมาแค่ไว้เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพวกอย่างนั้นนะครับก็ สามารถจ้างผู้รับเหมาคือพวกนั้นก็คือถ้าในส่วนของที่บริษัทครับคู่แข่งจะเยอะนะครับถ้าเผื่อเป็นตั้งแต่ 1,000 ตารางเมตรลงมานะครับแต่ว่าถ้า 1,000 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับก็คู่แข่งของที่บริษัทมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่บริษัทนะครับที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็ทำงานกันแบบนี้นะครับ สำหรับพวกโครงการแบบนี้นะครับก็ ที่บริษัทนะครับก็ประสบการณ์ 18 ปีนะครับสร้างมาผมว่าน่าจะเกิน 500 หลังอยู่แล้วนะครับ500 โรงนะครับทั้งโรงเล็กโรงใหญ่นะครับ เพราะว่าเราทำกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ พาไปดูโครงสร้างด้านในนิดหนึ่งนะครับเผื่อ ใครอยากจะเห็นนะครับ ก็นอกจากจะมีตัวเสาตัวโครงหลังคาแล้วนะครับที่เป็นโครงทัดนะครับ ก็จะมีตัวโครงซอยนะครับ โครงซอยที่จะเอาไว้ยึดระหว่างตัวเสาตัวนี้ทุกตัวนะครับเข้าหากันนะครับ อาจจะมีอยู่ตรงโครงกลางด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิศวกรออกแบบนะครับ ตามความแข็งแรงครับตัวนี้ก็ ความแข็งแรงจะเพิ่มมากว่าปกตินะครับสำหรับที่นี่นะครับเพราะว่า จะต้องมีติดตั้งเครนนะครับ ตัวเครนนี่ถ้าเผื่อไม่ผิดนะครับก็ ระยะความกว้างของตัวอาคารนะครับไม่เกินสัก15 เมตรนะครับก็สามารถติดตั้งเครนที่เป็น ไว้กับตัวอาคารได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครนที่ มีหน้ากว้างกว่านี้นะครับก็อาจจะต้องเป็นเครนที่มีขานะครับลงอยู่กับพื้นนะครับแล้วก็มีราง วิ่งอยู่กับพื้นไปนะครับ ถ้าใครติดตั้งเครนนะครับก็ตัวพื้นก็พยายามดูให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ ไอเมดรอเข้าอยู่ครับทำพื้นข้างในนะครับพื้นข้างในก็เป็นพื้นรับน้ำหนักนะครับ1 ตันต่อตารางเมตรนะครับก็เมื่อกี้ที่อาจจะเห็นว่ามีตัวเสา ตอกเข็มนะครับแล้วก็มีตัว drop footing นะครับเดี๋ยวเอาตัว ไวเมดไปวางนะครับเป็นไวเมด2ชั้นนะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับตัวที่เป็นออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับตัวออฟฟิศนะครับมันจะเป็นไวเมดวางถักอยู่2ชั้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปู ผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ มี เดี๋ยวถ้าจะติดพวกเมทัลชีทอะไรนะครับก็มี งาน curve นะครับขึ้นมาไว้ครับสัก10 เซนนะครับก็ไว้กันน้ำนะครับกันน้ำย้อนจริงๆผมมี ก่ออิฐทุกอันนะครับผมก็จะมีไว้หมดเลยนะครับแล้วแต่บางคนนะครับคือบางคนก็จะทำเฉพาะที่มันเป็นห้องน้ำครับถ้ามีห้องน้ำมันจะต้องมี curve แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น กั้นผนังปกติอาจจะไม่มี curve ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ ทำไว้เป็นมาตรฐานนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับ งานก่อสร้างโกดังอาคารนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บไว้ครับเป็นอยู่ในคลิปไลฟ์นะครับถ้าเผื่อใครอยากจะดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับก็ผมมีทั้งโกดังสำเร็จรูปบ้านสำเร็จรูปนะครับตอนนี้ที่คนดูเยอะนะครับก็มีเป็นบ้านปูนสำเร็จรูปนะครับเผื่อใครจะสร้างรีสอร์ทนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องของผมนะครับ ก็ลองไล่ๆดูก็ได้นะครับในส่วนของที่เป็นวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นส่วนของไลฟ์สดนะครับอย่างไลฟ์สดในตัวนี้ก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปอยู่นะครับ ในช่องของ YouTube เหมือนกันนะครับก็สามารถกลับมาดูได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ